ฮัลโหลมาหวัดดีกันนะคะ ยามบ่ายๆนะคะ ลูกค้านะ มาวันนี้นิชาจะมานำเสนอ พื้นนะคะ พื้น ไม้รวมนะคะ ลูกค้านะคะ มีตั้งแต่ ไม้ก้านเหลือง ไม้ตะแบกนะคะ ไม้มะค่าก็มีนะคะ ลูกค้านี่มะค่านะคะ ไม้มะค่าแล้วก็ ส่วนมากจะเป็นนี่มะค่านะคะ แล้วก็จะเป็นไม้เต็งนะคะ ลูกค้า นี่อีกกองนะคะ มีหน้า7นะคะ ลูกค้านะคะ หน้า7หน้า6หน้า11หน้า9หน้า8นะคะ ลูกค้านะคะ ชุดนี้เดี๋ยวเราจัดเหมากันถูกๆเลยนะคะ ลูกค้า จะมีอยู่2ยกนะคะ2ตรงนี้คือ2ยกนะคะ ลูกค้า เป็นไม้พื้นที่หนานิ้วนะคะ หนานิ้วสวยๆกันเลยนะคะ นี่นะคะ2ยกนะคะ จัดกันไปเลยนะคะ 12,000นะคะ ลูกค้า ชุดนี้นะคะ สวยๆอย่างนี้นะคะ ลูกค้าเอาไปทำพื้น ทำได้หลายอย่างนะคะ ลูกค้านะไม้ชุดนี้จะเป็นไม้แบบไม้พื้นนะคะ สวยๆเลยนะคะ แล้วก็จะเป็นไม้แบบ สามารถไปทำแบบพวก ระเบียงนะคะ แล้วก็พื้นห้องได้สบายๆนะคะ ลูกค้าหรือเราจะไปทำอะไรก็ได้นะคะ ทั้งบ้านทั้งกระต๊อบทุกอย่างนะคะ ลูกค้าทำได้หมดนะชุดนี้นะคะ ถูกๆจัดไปได้เลยนะคะ ลูกค้า สวยนะคะชุดนี้สวยค่ะ สวยและถูกนะคะ ลูกค้านะ